ส่วนใครที่กลัวว่าเฮ้ยใส่แล้วมันจะหลุดง่ายหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ เกิดเราเป็นขาร็อกนะครับ นะจะฟังพี่ตูนจะฟังรัมสไตล์อะไรก็ได้ครับ นึกว่ารีวิวไปครบแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วเราเกือบลืมตัวของ Samsung Galaxy Buds 3 แล้วก็ Buds 3 Pro อ้าวเดี๋ยวนะ อันนี้ Buds 3 อันนี้ Buds 3 Pro นะครับ กับรอบนี้ที่ปรับปรุงทั้งเรื่องของงานดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็เรื่องของพลังเสียงก็ดีขึ้นด้วยครับ สบายดีนะครับ ผมพัดดรอยแซนนะครับผมต้องบอกว่าหลังจากที่ Samsung เปิดตัว line up ชุดใหม่มานะครับ คนก็ request นอกจากตัวมือถือแล้ว ก็จะมี Galaxy Watch Ultra ซึ่งเราก็จัดไปพร้อมกับตัว Watch 7 เรียบร้อยนะครับ ถัดมาก็จะมีเรื่องของตัวหูฟังอย่าง Samsung Galaxy Buds 3 กับ Buds 3 Pro นี่แหละ ที่ Request Comment กันพอๆกันเลย ซึ่งตอนนี้ก็ถึงคิวของหูฟังทั้ง 2 ตัวนี้แล้วนะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ย Samsung ปรับดีไซน์ ใครเคยใช้ Galaxy Buds มาก่อนที่เป็นลักษณะของกลมๆ หรือว่าเม็ดถั่วนะครับ เรียกว่าทำกันมาหลายรุ่นหลาย gen แล้วด้วย เพราะเคสตัวเดิมมันจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับตลับแบบนี้นะครับผมแล้วก็เปิดฝามาลักษณะเหมือนกับเป็น clamshell เหมือนเปลือกหอยนะครับเป็นฝาหอยประมาณนี้ แต่ตัวใหม่นะครับเอาจริงก็ดูมีความคล้ายแคปซูลประมาณหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นการเปิดฝาด้านบนแบบนี้ โดยตัวของ Samsung Galaxy Buds 3 นะครับจะเป็นลักษณะหูฟังแบบ Earbud ที่รอบนี้มีก้านออกมาแล้วนะครับผมซึ่งการที่มีก้านออกมาแบบนี้นะครับก็ช่วยในหลาย ๆ ด้านนะครับจริง ๆ แล้ว อย่างแรกคือเรื่องของแบตเตอรี่ สามารถจะขยับตัวแบตเตอรี่ออกมาจากตัวหูฟังมาไว้ที่ก้าน เพิ่มความจุได้ด้วย แล้วก็ช่วยเพิ่มพื้นที่นะครับในการวางพวกชุดลำโพง แล้วก็ยังช่วยให้สามารถจัดวางในเรื่องของพวกไมโครโฟน ให้มันใกล้ปากมากขึ้น รวมถึงพวก driver ต่างๆ ที่อยู่ในตัวหูฟังด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถจัดวางทำพวก chamber หรือว่าช่องเสียงได้ดีขึ้นนั่นเองครับ เช่นเดียวกับตัวของ Galaxy Buds 3 Pro นะครับ ก็คือจะมีการดีไซน์ออกมาแบบเป็นก้านเหมือนกันเลย แต่ว่าความแตกต่างก็คือตัวของ Buds 3 Pro เนี่ยจะเป็นหูฟังในสไตล์แบบ In Ear ซึ่งการจะเลือกซื้อหูฟังระหว่าง Earbud กับ In Ear นะครับ อันเนี้ยมันก็จะมีหลักๆอยู่ 2 เรื่อง อย่างแรกคือเรื่องของการซีลเสียง หรือว่าพวกระบบเก็บเสียง ANC นะครับ แน่นอนว่าตัวของที่เป็นแบบ In Ear อย่างตัวของ Buds 3 Pro ทำได้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอเริ่มจากเรื่องของเสียงเป็นอย่างแรกนะครับ เพราะว่าเราก็ซื้อหูฟังมาเพื่อจะใช้ในการฟังเพลงนะครับฟังพอดแคสต์หรือว่าเอาไว้ดูหนังดูซีรีส์นะครับ ก็เดี๋ยวขอเริ่มจากเรื่องของการฟังเพลงก่อนเลยละกันนะครับ กับตัวของ Samsung Galaxy Buds 3 Pro นะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของระบบ ANC นะครับ การตัดเสียงรบกวนรอบข้างเนี่ย พอมี ANC เข้ามาเสริมนะครับ อันนี้คือสามารถปิดเสียงรอบข้างได้เงียบเลย ถ้าเกิดอยู่ในห้องแอร์ อยู่ในออฟฟิศทำงานพวกนี้นะครับ เสียงเล็ดลอดจากพวกคีย์บอร์ด เมาส์ คลิกอะไรแบบนี้แทบจะไม่เข้ามาที่หูเราเลยนะครับ แล้วจริงตัว ANC ก็ทำงานได้ดีมากๆด้วย อย่างเช่นตอนที่ไปลองเดินตามถนนนะครับ คือถ้าเลือกเปิด ANC เนี่ยมันซีลเสียงรอบข้างได้เงียบมากๆนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้เปิด Adaptive หรือว่าโหมดที่ช่วยเปิดหูระหว่างที่แบบมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวหรือพูดนะครับ อันเนี้ยจริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเดินตามท้องถนนเนี่ยก็อาจจะมีความอันตรายประมาณนึงกับถนนในบ้านเรานะครับ อย่างถ้าเกิดเรานั่งในห้องทำงานนะครับ แบบเปิดแอร์เนี่ยแสงแอร์จะเข้ามาบางมากๆครับในโหมดของ Active Noise Cancellation นะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนพูดคุยทักทายมา อันนี้ก็ได้ยินบ้างนะครับ ไม่ได้ซีลเสียงจนแบบว่าโลกเงียบขนาดนั้นนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยเหตุผลหนึ่งนะครับ แล้วก็จริง ๆ เรื่องของตัว ANC เนี่ยมันก็จะเอาไว้กันเรื่องของเสียงที่แบบอาจจะรบกวนบ้างนะครับ ไม่ได้แบบว่าออกแบบมาเพื่อซีลทุกอย่างให้มันเงียบสนิทถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดมีการฟังเพลงไปพร้อมกันนะครับ อันนี้คือเงียบเลยครับผมก็คือคนอื่นพูดเข้ามาเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ มันก็เลยมีโหมด Adaptive นะครับที่มันปรับอัตโนมัติระหว่าง ANC คือตัดเสียงรบกวนกับโหมด Ambient คือถ้ามีการขยับปากเนี่ยมันก็จะเปิดหูให้โดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งการทำงานของในโหมด Ambient นะครับที่เปิดรับเสียงรอบข้างเนี่ยรู้สึกได้เหมือนกันว่ามันจะมีการเปิดไมโครโฟนด้วยทำให้เสียงรอบตัวมีการขยายขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่จากที่ลองฟังดูแล้วเวลามีคนพูดมาอ่ะลองพูดมา
สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
สวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ลักษณะของเสียงมันจะไม่เป็นดิจิตอลนะครับ คือถ้าเกิดใครเคยใช้พวกหูฟังที่แบบมีการเปิด ambient บางตัว เวลาที่มีคนพูดเข้ามาเนี่ยมันขยายจนเหมือนกับเป็นเสียงดิจิตอลนะไม่ได้เป็นเสียงพูดจริงๆนะครับ อันนี้มีความใกล้เคียงกับเสียงคนจริง ๆ อยู่ จากเรื่อง ANC หรือการตัดเสียงแล้วก็ Ambient Mode นะครับ มาถึงเรื่องของการฟังเพลงกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่า stage นะครับมิติของเสียงโดยรวมๆเนี่ยผมว่า Galaxy Buds 3 Pro ทำได้ดีกว่าตัว Buds 2 Pro ค่อนข้างเยอะนะครับ Dynamic ความชัดนะครับดีขึ้นความใสก็ดีขึ้นด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากตัวของ Driver ที่รอบนี้ Buds 3 Pro เนี่ยก็เป็น Driver ตัวใหม่นะครับแล้วก็เป็น Dual Driver ด้วยนะครับ ถ้าจะเอาเรื่องของ character หรือว่าลักษณะของเสียงจากตัว Galaxy Buds 3 Pro ครับต้องบอกว่าเสียงเบสกับเสียงแหลมนะครับ ส่วนของตัวเบสกับ Treble เนี่ยค่อนข้างจัดจ้านและชัดเจนกว่าโทนเสียงกลางนะครับ เรื่องของตัวเบสเนี่ยมาแบบลูกใหญ่นะครับผมแต่ว่าไม่ได้ลงลึกมาก ไม่มีการบวมไปกลบย่านอื่น ส่วนเรื่องของเสียงในย่านกลางครับหรือ mid tone อันนี้ก็จะมีเรื่องของลักษณะเสียงที่มีความหนานิดนึงนะครับ มีความหวานฟังเพลินๆได้สบายๆครับ ซึ่งในฝั่งของคนที่ชอบฟังพวกเสียงเครื่องดนตรีนะครับ งานนี้คือ Treble เนี่ยมาดีเลยครับผมทั้งเรื่องของสีสันนะครับ ความใส พวกเสียงกีตาร์เสียงเอฟเฟกต์พวกนี้คือรายละเอียดดีเลยนะครับ ส่วนเรื่องของ Sound Stage ครับ อันเนี้ยต้องบอกว่าถ้าเราเลือกเปิด ANC นะครับ ผมว่า Stage มันจะมีความแคบลงมาเล็กน้อยนะครับ ถ้าเกิดอยากได้ Sound Stage ที่ดูกว้างขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับ ก็เลือกเป็น ANC off ก็ได้ คงไม่ต้องถึงขั้นเปิด Ambient ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ช่วย Stage กว้างขึ้นอีกหน่อยนึงแล้ว แต่เรื่องของมิติการวางตำแหน่งของเครื่องดนตรีต่างๆ ผมว่าทำได้ดีนะครับ ส่วนเรื่องของระบบเสียงรอบทิศทางหรือระบบเสียงตัว 360 Audio นะครับ โดยส่วนตัวผมเองก็ไม่ค่อยได้อินกับระบบเสียงประมาณนี้สักเท่าไหร่ตอนที่ฟังเพลงนะครับ คือรู้สึกว่าตอนที่ฟังแบบปกติเนี่ยมันมีความแน่นของเครื่องดนตรีมากกว่าครับ ระบบเสียง 360 องศาของ Samsung ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเพลงที่รองรับอยู่ลองฟังดูได้นะครับ เรื่องของมิติ stage ก็จะดูกว้างขึ้นทันทีนะครับผม ส่วนใครที่เป็นสายชอบดูหนังดูซีรีส์นะครับ คือถ้าเป็นแบบซีรีส์ทั่วๆไปอ่ะผมว่าคงไม่ได้มีมิติอะไรมากนัก ก็คงจะมีแค่แบบเรื่องของเสียงพูดนักแสดงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเอาไปดูพวกหนังแบบแอคชั่น แบบไซไฟมีฉากแบบยิงกระหึ่มนะครับ แล้วก็มีเหมือนกับเสียงเกิดขึ้นจากหลายๆจุดนะครับ อันนี้ผมว่าตัวของ Buds3 Pro ก็ทำได้ดีครับในแง่ของการเก็บรายละเอียดระยะทางทิศทางที่มาของเสียงครับ อันนี้คือดีเลย เดี๋ยวมาต่อที่เรื่องของเสียงของเจ้า Galaxy Buds 3 กันบ้างนะครับ ตัวนี้ด้วยความที่เป็นสไตล์ของ Earbud เพราะฉะนั้นเรื่องของ ANC เนี่ยมันก็จะบางกว่านะครับ เพราะว่าจะเป็นการใช้ชุดไมโครโฟนกับเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ในการกรองเสียงรอบข้างเป็นหลักนะครับ ส่วนเรื่องของการสวมใส่นะครับ อันนี้ก็ได้feedback จากทีมงานมาทั้ง 2 รูปแบบครับบางคนก็จะชอบลักษณะ in-ear เพราะว่าใส่แล้วมันดูแน่นหูกระชับดีนะครับ แต่พอเป็นตัวของ Galaxy Buds 3 เนี่ยบางคนบอกว่าใส่แล้วเฮ้ยกลัวมันจะหลุดหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้มีตัวล็อก ไม่ได้มีลักษณะของตัวแบบจุก in-ear ที่ไปแทรกในหูเรานะครับ ผมคิดว่าคนที่ชอบหูฟังในสไตล์ earbud นะครับก็น่าชอบความรู้สึกประมาณว่าใส่แล้วไม่รู้สึกอึดอัดจนเกินไป ส่วนใครที่กลัวว่าเฮ้ยใส่แล้วมันจะหลุดง่ายหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ เกิดเราเป็นขาร็อกนะครับ นะจะฟังพี่ตูนจะฟังรัมสไตล์อะไรก็ได้ครับรัมสไตล์อาจจะเก่าไปหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่คือพวกวงร็อกโหดๆส่ายหัวเนี่ยไม่หลุดแน่ๆครับ นี่ครับส่ายข้างก็ได้ ก็ไม่น่าจะหลุดง่ายครับ แต่ตอนนี้เหมือนคอจะเริ่มเคล็ดแล้วนะครับเนี่ยครับยังอยู่ที่เดิมนะครับพอใส่เข้าไปแล้วนะครับ อย่างแรกที่รู้สึกคือเรื่องของ ANC เริ่มทำงานครับ คือเสียงจากภายนอกเนี่ยมันจะเงียบลงนิดนึงนะครับ คือรู้สึกได้ว่าจากที่เราถอดออกมา กับตอนใส่ไปเนี่ย ความดังไม่เท่ากัน นะครับ เพราะมีตัวซอฟต์แวร์ ANC ทำงานอยู่ แต่ถ้าเกิดจะมาดูในเรื่องของการขับเสียงนะครับ อันนี้มีความแตกต่างจากตัวของ Buds 3 Pro ค่อนข้างชัดครับ เพราะว่าตัวของ Galaxy Buds 3 เนี่ยที่เป็น Earbud แล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของตัวของ Driver ที่เป็น Full Range แค่ตัวเดียวนะครับทำให้เรื่องของพวกพลังเสียงเบสเนี่ยอาจจะไม่แน่นเท่า แล้วก็กลายเป็นว่าเจ้าตัวของ Buds 3 เนี่ยมันมีจุดเด่นที่เสียงกลางนะครับหรือว่า mid tone พวกเสียงร้องเสียงคนเนี่ยจะเด่นกว่าเสียงเบส แต่โทนก็จะคล้ายกับตัวของ Buds 3 Pro นะครับ ก็คือมีความหนาติดหวานนะครับผม ส่วนเรื่องของ Treble หรือว่าเสียงแหลม อันนี้ก็ทำได้ดีนะครับ ใสจัดจ้านไม่แพ้กับตัวของ Buds 3 Pro นะครับ ก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดใครที่ชอบเพลงแนวตึบๆหน่อยชอบเสียงเบสนะครับ แล้วก็ชอบการซีลเสียงที่ดี ผมว่าตัวของ Buds 3 Pro เนี่ยตอบโจทย์มากๆ ส่วนใครที่โหยหาเสียงที่แบบเน้นเสียงร้อง เน้นความใสนิดนึงนะครับ ไม่ต้องการเบสที่หนักมากนัก กลายเป็นว่าเจ้า Buds 3 ตัวนี้อาจจะตอบโจทย์คุณมากกว่า จากเรื่องของเสียงแล้วครับ เดี๋ยวมาต่อที่เรื่องของรูปร่างหน้าตาที่แตกต่างกันและการใช้งานนะครับ อย่างแรกคือตัวของ Galaxy Buds 3 กับ Buds 3 Pro เนี่ยดูตอนแรกเฮ้ยมันก็เหมือนกันหมดเลยหรือเปล่านะครับทั้งก้านทั้งการออกแบบเรื่องของแถบสีดำแต่จริงๆแล้วลูกเล่นที่มีไฟที่ตัวก้านหูฟังเนี่ยจะมีแค่ตัวของ Buds 3 Pro เท่านั้นนะครับที่จะมีสถานะที่เป็นไฟแสดงขึ้นมา ส่วนตัว Buds 3 เนี่ยเป็นแค่แถบดำเฉยๆไม่มีแสงไฟไม่มี LED เนาะซึ่งตัวก้านเนี่ยมันก็จะมีการนะครับแสงสถานะเรื่องของแบตเตอรี่การชาร์จนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายออกกำลัง เราสามารถจะเลือกตั้งค่าให้เปิดแสงของตัวหูฟังได้นะครับถ้าเกิดว่าเผื่อแบบไปวิ่งตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นค่ำๆก็จะใช้แสงจากหูฟังเนี่ยเพิ่มความปลอดภัยได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราวิ่งอยู่นะเผื่อบางทีมันมืดคนจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยมันมีไฟจากตัวหูฟังอยู่นะครับถัดมาคือเรื่องของการใช้งานครับอันเนี้ยบอกเลยว่าหลายๆคนที่ใช้ Samsung Galaxy Buds รุ่นก่อนๆมานะครับจะเจอความลำบากมีความรำคาญเล็กน้อย ตอนที่ต้องเปลี่ยนจากการใช้ Buds 2 มาเป็น Buds 3 นะครับเพราะว่าพอมีการเพิ่มก้านเข้ามาเนี่ย Samsung ก็เลยเปลี่ยนรูปแบบของการสั่งงานนะครับหรือว่าการแบบเปลี่ยนเพลงหยุดเล่นรับสาย จากอันเดิมที่เราเคยสะดวกการใส่เข้าไปแล้วก็แตะแตะตึกๆแบบนี้นะครับรอบนี้คือเปลี่ยนมาเป็นต้องมาบีบที่ตัวก้านหูฟังแทน ซึ่งอันเนี้ยมันก็ต้องใช้เวลาในการทำความเคยชินครับบอกเลยว่าวันแรกที่ผมใส่นะโอ้โหกว่าจะคลำเจอว่าต้องไปกดตรงไหนต้องไปบีบตรงไหนถึงจะสั่งการได้เนี่ยเรียกว่าต้องใช้เวลาในการทำความคุ้นเคยประมาณหนึ่งนะครับเกี่ยวกับตำแหน่งในการกดบีบแต่พอคุ้นแล้วเนี่ยโอเคละสะดวกมากขึ้นนะครับส่วนการเพิ่มลดเสียงครับอันนี้ใช้เป็นการสไลด์ที่ตัวก้านด้านหลังแทนนะครับอันนี้สังเกตเห็นได้เลยว่าจากเดิมที่เราเคยใช้นิ้วเดียวแตะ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 แบบนี้นะครับกลายเป็นว่าเราต้องใช้มือแล้วต้องมีการใช้นิ้วนะครับทั้งนิ้วชี้และนิ้วโป้งในการช่วยพยุงเวลากดไงในตัวของ Galaxy Wearable นะครับเราสามารถจะเข้ามานะครับดูตัวของ earbud Control นะครับแล้วก็มาปรับเปลี่ยนการตั้งค่าบางอย่างได้อย่างเช่นค่า default หูฟังสองข้างเราอะเวลาเราบีบค้างจะเป็นการเปลี่ยนโหมด ANC นะครับก็สามารถจะเลือกเปลี่ยนเป็นโหมดแปลภาษา Interpreter อันนี้จะเป็นการใช้งานร่วมกับตัว Galaxy AI นะครับ ถ้าเกิดว่าอีกฝั่งหนึ่งพูดเป็นภาษาที่ระบบของ AI รองรับนะครับ ก็สามารถจะแปลจากตัวหูฟังได้นะครับ อย่างที่บอกครับว่าตัวของ Galaxy Buds Pro เนี่ยเราสามารถจะเลือกเปิดแสงของตัวหูฟังค้างเอาไว้ได้นะครับ ก็จะมีให้เลือก 3 รูปแบบครับ คือกระพริบ นะครับ กับแบบ Fade in Fade out คือแบบค่อยๆสว่างค่อยๆมืดนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าที่ตัวของ Light Control ได้ เวลาจะเปิดใช้งานก็คือให้ถอดออกมาจากหูก่อนนะครับผมเสร็จแล้วก็กดค้างพร้อมกัน 2 ข้าง จนไฟติดขึ้นมา เนี่ยครับ เสร็จแล้วก็ค่อยเอามาใส่ครับ เหมือนกับเป็นการเปิดไฟที่หูฟัง แบบนี้ครับ มันก็จะไม่ดับ ขึ้นอยู่กับเราตั้งค่าแบบไหนนะครับ นอกจากนั้นตัวแอปนะครับก็ยังสามารถจะเลือกปรับตั้งค่าเพิ่มเติมอย่างเช่นเรื่องของEqualizer นะครับ ระบบเสียง360องศาพวกนี้นะครับ ก็มาลองปรับดูได้เพื่อต้องการจะปรับจูนเสียงใครชอบโทนประมาณไหนนะครับ อยากได้แบบเน้นเบสหนักกว่าเดิมอีก ก็มาเลือกพวก Bass Boost นะครับ Smooth Dynamic นะครับก็สามารถเลือกปรับตรงนี้ได้ แล้วก็ยังสามารถ custom นะครับตัวของ Equalizer ได้เองด้วย สำหรับใครที่ใช้หูฟัง Galaxy Buds ครับร่วมกับอุปกรณ์ของ Samsung จะเป็นพวก Galaxy Watch หรือถ้าเกิดมีแท็บเล็ตมีมือถือหลายเครื่องนะครับ ข้อดีอย่างนึงคือตอนนี้ถ้าเกิดเราเชื่อมต่อกับ Samsung Account เดียวกันแล้วนะครับ เราสามารถจะรับสายนะครับ เวลาที่มีการโทรเข้ามาจากอีกเครื่องหนึ่งอย่างเช่นตัวหูฟังผม pair กับตัวของ Z Flip อยู่ แล้วถ้าเกิดว่ามีการโทรเข้ามาจากตัวของเครื่อง C4 นะครับ แม้จะไม่เคย pair กันมาก่อนนะครับ แต่มันก็จะมีการ โอนสายที่โทรเข้ามาจากเครื่องนี้นะครับ ผมก็สามารถจะรับสายจากตัว Galaxy Buds 3 Pro ได้เลยด้วย อันนี้ก็เป็นข้อดีของตัว Samsung Account นะครับ คือมันเชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งหมดโดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องมานั่ง pair จับคู่ทีละเครื่อง ย้ายไปแท็บเล็ตย้ายมาโทรศัพท์แล้ว แล้วก็ยังสามารถใช้ร่วมกับตัวของ Samsung Galaxy Watch ได้ด้วยนะครับ จะเป็น Watch 7 Watch Ultra รุ่นก่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีการใช้ร่วมกับพวกLTE เปิดเป็น eSIM นะครับ กับตัวของ Galaxy Watch อันนี้ก็ไม่ต้องวุ่นวายมาจับคู่กับตัวนาฬิกาครับ แค่คุณเคย pair กับมือถืออยู่แล้ว และเชื่อมต่อกับส่วนเขาตัวเดียวกันนะครับ ก็สามารถออกไปวิ่งพร้อมกับตัวของ Galaxy Watch ได้เลยด้วย ใครที่เล็งหูฟัง Samsung Galaxy Buds 3 กับ Buds 3 Pro อยู่นะครับ คราวนี้ถึงเวลาจะเลือกเนี่ย จะเอาตัวไหนดีระหว่าง Buds 3 กับ Buds 3 Pro เรื่องของราคาก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ผมว่าเวลาซื้อหูฟังไปใช้งานเนี่ย เราคงไม่ได้มาเลือกแค่เฮ้ยตัวไหนแพงกว่าดีกว่า ระบบเสียงครบกว่าหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่เราใช้จริงๆ เราใส่ไว้ในหู อาจจะต้องดูเรื่องของความสบายนะครับ ลักษณะการใช้งานด้วย คือตัวของ Galaxy Buds 3 ก็จะมีข้อดีคือการที่เป็น Earbud นะครับ เวลาใส่แล้วมันก็รู้สึกสบายหูมากกว่า แต่อันนี้ก็อยากให้ไปทดลอง ไม่แน่ใจว่าตามช็อปเขามีให้ลองใส่ไหมนะครับ คือไปลองใส่ดูก่อน เพราะว่าตัวของ Buds 3เนี่ยมีน้องบางคนที่ลองใส่แล้วรู้สึกว่ามันแน่นเกินไป ไม่จะเป็นแบบ earbud ก็ตามนะครับแต่ว่าใส่แล้วเหมือนกับช่องหูตรงเนี้ยมันอาจจะเล็กไปนิดหน่อยนะครับส่วนบางคนก็บอกว่าลองใส่แล้วกลัวมันจะหลุดรู้สึกว่าเหมือนกับมันแค่วางลงไปเฉยๆนะครับแต่เกิดว่าเป็นตัวของ Galaxy Buds3 Pro เนี่ย อันเนี้ยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยลองใส่แล้วมันแน่นเกิน คือจริงๆแล้วตัวจุกนะครับมันสามารถถอดเปลี่ยนได้แล้วก็ในกล่องของตัว Buds3 Pro เนี่ย มันจะมีอีก2ไซส์ นะครับให้เราเลือก เปลี่ยนได้ แต่จริงๆไซส์ของตัวหูฟัง In-Ear เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของความกระชับหรือว่าการใช้งานนะครับมันจะมีผลกับเรื่องของเสียงที่ขับออกมาด้วยนะครับคือถ้าเราใส่แน่นน่ะ ก็แน่นอนแหละครับพอมันแน่นมากๆมันก็จะมีเรื่องของตัวเบสที่มันจะกระชับและก็แน่นขึ้นอีกนะครับแต่ถ้าเกิดอยากได้เสียงที่มันแบบ เบสลดลงหน่อยนึงก็จะเลือกใช้ตัว In-Ear ที่ หลวมหูเรานิดนึงด้วย ครับก็สามารถไปลองเลือกกันดูได้นะครับอย่างตัวนี้นะครับไซส์ที่เขาใส่มาตอนแรกมันจะเป็นไซส์กลางนะครับไซส์ M แหละแล้วก็จะมีตัว S ที่เล็กหน่อยแล้วก็จะเป็นตัว L ที่ใหญ่ ขึ้นมาอีก step หนึ่งครับ ส่วนเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับอันนี้คือทาง Samsung ก็เคลมมาว่าถ้าเป็นตัวของ Buds3 Pro เนี่ยประมาณ 6-7 ชั่วโมงครับแล้วแต่เราเปิด ANC on หรือ off นะครับถ้าเกิดใช้งานร่วมตัว Charging Case นะครับก็แบตอยู่ได้ประมาณ 26-30 ชั่วโมง ส่วนตัว Galaxy Buds3 นะครับแบตจะอยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงครับแล้วแต่เราเปิด ANC on หรือว่า off นะครับผมซึ่งถ้าเกิดใช้งานร่วมกับตัว Charging Case นะครับก็อยู่ได้สูงสุดประมาณ 24-30 ชั่วโมงครับแต่เรื่องของตัวแบตเตอรี่เนี่ยเอาจริงขึ้นอยู่กับเรื่องของระดับเสียงที่เราเปิดเพลงฟังด้วยนะครับผมว่าเปิดดังมากน้อยแค่ไหนตัวเลขการใช้งานเป็นชั่วโมงที่เขาเคลมไว้เนี่ยส่วนมากจะเปิดที่ประมาณ 50% โดยราคาของตัว Galaxy Buds3 นะครับตัวนี้อยู่ที่ 5,490 บาทนะครับส่วนตัว Buds3 Pro นี่แพงขึ้นมาประมาณ 2,000 นะครับอยู่ที่ 7,490 บาทก็มี 2 สีคือจะเป็นสี Silver กับสีขาวนะครับโดยทั้งคู่จะมีส่วนลดนะครับถ้าเกิดเราซื้อพร้อมกับตัวมือถือของ Samsung นะครับยังไงลองเช็คโปรโมชั่นกับทางหน้าร้านครับหรือว่าตามร้านค้าออนไลน์ต่างๆได้นะครับวันนี้ผมพัดกับพวกเราทีมดรอยแซนนะครับก็ขอลาตรงนี้นะครับผมกับตัวของหูฟัง Samsung Galaxy Buds3 แล้วก็ Buds3 Pro ที่มารีวิวให้ฟังกันนะครับอยากให้ถ้าเกิดใครสนใจก็อยากให้ไปลองที่ Samsung Shop ก่อนนะครับเผื่อลองใส่ลองฟังเสียงดูว่าชอบประมาณไหนนะครับหรือถ้าเกิดใครซื้อไปใช้งานแล้วนะครับผมชอบไม่ชอบตรงไหนก็มาเม้นบอกเราได้นะครับสวัสดีครับ ตอนแรกก็ชอบตัวนี้นะ ใส่ไปใส่มาเฮ้ยอันนี้ก็ใส่สบายดีอ่ะ